สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่คือโครงการบ้าน โครงการใหม่ของเคหะร่มเกล้านะครับ อยู่ด้านหลังเคหะร่มเกล้านะครับ ทางมาก็จะเป็นสะพานแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่การเคหะสร้างไว้ให้สำหรับผู้มีรายได้น้อยในการเช่านะครับ ข่าวบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการให้เช่าเท่านั้นนะครับ ให้ผู้มีรายได้น้อยเช่านะครับ และในวันนี้นะครับ วันนี้วันที่สามพฤศจิกายนสองพันอ่าขออภัยนะครับ วันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ ก็จะมาเปิดโครงการของที่นี่แหละครับ ที่เคหะร่มเกล้าแห่งนี้นะครับ อ่า ตรงบริเวณนี้นะครับ ด้านหลังเคหะร่มเกล้านะครับ วันนี้ช่วงประมาณสักบ่ายโมงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะเดินทางมาเปิดโครงการที่บ้านประชา อ่าผมไม่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่มีคำว่าประชารัฐสุขใจหรืออะไรสักอย่างนะครับคุณผู้ชม ตรงโน้นนะครับ เต็นท์ก็ตั้งรอไว้เรียบร้อยนะครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะมาเปิดในช่วงบ่ายของวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ โครงการนี้อยู่ด้านหลังเคหะร่มเกล้านะครับ ด้านหลังเคหะร่มเกล้าลาดกระบังนะครับคุณผู้ชม เป็นโครงการบ้านสำหรับให้ผู้มีรายได้น้อยเช่านะครับ ตามข่าวบอกว่าเต็มหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอนายกมาเปิดแล้วผู้เช่าก็น่าจะได้เข้าเช่าเลยนะครับ นี่แหละครับ นายกรัฐมนตรีจะมาเปิดนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรายงานข่าวครับจาก Sisaket Channel ครับ สวัสดีครับ